รู้อะค่ะ แล้วค่อยแก้ไขก่อนที่จะต้องมาแก้ไขก่อน
อ่าเขา ใช่เขาบอกว่าบางครั้งเขานั่งไปเนี่ยจุกจุกแล้วมันร้อนแล้วมันปวดแล้วผมก็บอกพี่น่าจะเป็นไตนะเพราะถ้าจุกเนี่ยไตของเรามันเหมือนเอ่อผมก็ยกตัวอย่างเหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรืออะไรเนี่ยมันมันมันถูกกดตัวเลือดเรามันจะทำหนืดข้นนะมันจะทำให้ไตเราอะหนืดแล้วก็
ค่ะ อืม
ฟอกไตลำบากเลือดนะพูดง่าย
ค่ะถ้าเป็นเรื่องปวดใช่ไหมคะปวดนี่จะเป็นเรื่องกระดูก
คุณ อ่าเขาปวด อ่าปวดแล้วมันร้อนมันร้อนช่วงหลังด้วยนะครับ
ปวดร้อนบวมไหมคะ
เขาร่างกายไม่ค่อยบวมครับแต่รู้สึกว่าเขาเขาบอกว่าเขาร้อนเขาร้อนเหมือนเหมือนเหมือนเอา
อืม แล้ว
เอาเอายาหม่องไปทา
อืมร้อนเฉพาะจุดใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็แสดงว่ามีการถูกกักกั้นของชีเกิดขึ้นถูกกักกั้นของลม
ครับ
ลมมันไม่เดินเราจะรู้สึกปวด
ครับ
รู้สึกปวดแล้วรู้สึกร้อนเพราะว่าอัดอั้นอยู่ตรงนั้น
ครับ อ๋อ
นะคะอาจจะต้องยืดเส้นคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ รักษา
ครับ
นะคะอันนี้ก็แนะนำเขาได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามเลยครับ
ค่ะ จริงๆมะเร็งเนี่ยต้องดูว่าเป็นมะเร็งขั้นไหนด้วย
ครับ
นะคะมะเร็งหมอ หมอจะไม่ค่อยแนะนำให้เขามาทานยาบำรุงละเพราะว่าเขาไปไกลแล้ว
อืม คือเหมือนกับว่าเป็นเยอะแล้ว
เขาเป็นเยอะแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเขารอความหวังไงคะถาถ้าพูดตรงๆคนที่เป็นมะเร็งก็คืออะไรก็ได้ให้มันดีแต่ทีนี้เราต้องแจ้งเขาก่อนว่ามันอาจจะดีก็ได้หรือมันอาจจะไม่ช่วยในกรณีมะเร็งของเขาเลยก็ได้นะคะมันเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบ
ครับ อื้ม อืม อืม ครับ
บางท่านอาจจะทานคือให้ให้แนวว่าเป็นทางเลือกดีกว่านะคะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างอ่อน
ครับ
นะคะเพราะแล้วเขาเนี่ยโดนฉายรังสีมาแล้วโดนอะไรมาแล้วจนร่างกายเนี่ยบอบช้ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สมุนไพรเราอาจจะไม่สามารถไปเสริมตรงที่เขาถูกรังสีมามากๆแล้วก็ได้นะคะ
อืม
อาจจะพูดแนวว่าเราเป็นทางเลือกให้เขาดีกว่า
อื
ว่าเออมันคุณเป็นมามากแล้วอันนี้มีทางเลือกนะ
ม ครับ
อาจจะหายและอาจจะไม่หายนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถสเปคไปได้เลยว่าหายแน่นอนถ้าเราพูดว่าหายแน่นอนแล้วเขาไม่หายเขาผิดหวังอะ
อืม
นะคะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นเคสแบบหนักๆอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้แผนปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวช่วยเป็นหลักก่อน
จริงๆคือเขาจะต้องผ่านกว่าเขาจะรู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยก็ผ่านแผนปัจจุบันมาแล้ว
อะไรมาเยอะแล้ว อื
โดนฉายรังสีมาแล้วด้วยทานยาเคมีมาเยอะมากๆแล้ว
ม ครับ
ทีนี้กว่าเราจะเอาดอกไม้รากไม้ไปสู้กับเขาเนี่ยมันจะช้าไปอะค่ะ
อืม
อืม
แต่ทานเนี่ยก็คือไม่มีโทษใช่ไหมครับคุณหมอ
ไม่มีโทษนะคะจริงๆทานเนี่ยไม่มีโทษ
คือทานได้เพื่อให้แบบฟื้นฟูอาจจะ
ใช่ค่ะ
เร็วอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าคืออย่างน้อยๆก็คือช่วยไปฟื้นฟูค่อยๆบำรุง
ใช่ ทานได้แนะนำให้เขาทานได้นะคะ
แนะนำให้เขาทานได้
แต่ว่าต้องบอกเขาชัดเจนนิดนึงว่าจริงๆมัน ได้ไม่ได้ก็ให้เขา
อืม ครับ
รู้ให้เขาทราบเบื้องต้น
เหมือนกับอาจจะบอกเขาว่ามันเหมือนกับมันก็โดน ซ่อมโดนเสียมาเยอะแล้วเงี้ยครับก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลา
ค่ะคือถ้าซ่อมแซมก็อาจจะซ่อมได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของเขา อันนี้ในกรณีที่ไม่หาย
ใช่ต้องใช้เวลา
แต่ถ้าหายก็คือก็ดี ในการที่เริ่มเป็นมะเร็งแรกๆทานแล้วถ้าหายก็โอเคเลยค่ะทานได้นะคะ
อืม ครับ โอ้เยี่ยมยอดเลยครับ
คุณผู้ชายมีคำถามนะคะ
อ่าเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายครับพี่ธนินแล้วก็สุดท้ายคุณพี่เสื้อดำอ่าพี่ธนินครับครับ
ค่ะ ไม่แรงนะคะ
ไม่แรงครับ
ค่ะสมุนไพรทุกตัวเนี่ยทานเนี่ยใช่ค่ะ ที่หมอแนะนำก็คือทานพร้อมกันได้นะคะ แล้วก็อาการที่เราดูว่าแพ้ไม่แพ้หรือแรงไปไม่แรงไปเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ว่าเราแพ้ไหมเท่านั้นเองนะคะ
อืมโอเค
ส่วนใหญ่ทานแล้วต้องดีขึ้น
อ่ะสุดท้ายครับ
ค่อยๆดีขึ้น
คุณพี่ครับครับผม
ข้าวตองคือ
คาวตองยังเป็นสมุนไพรไทย
อ๋อ เป็นชื่อ ทานเป็นตัวเดี่ยวใช่ไหมคะ
อ่า
ส่งผลยังไงบ้างเอ่อ
ทานร่วมกันได้ไหม
ทานร่วมกันได้ไหม เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจ
ครับ
ในกรณีที่ว่าอาจจะไม่ใช่บางคนอาจจะไม่ได้ทานคาวตองอย่างเดียว
อืม
อาจจะมีทานอย่างอื่น
ตัวนู่นตัวนี้เยอะแยะเลย
ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น
ครับ
เยอะแยะ หมอ หมอจะให้แนะนำว่าทานคู่กัน ลองดูได้ แต่ใช้โดสน้อยก่อน
อ่าทานน้อยก่อน
อ่ะอาจจะเริ่มเม็ดหนึ่งคู่กับยา อ่ะ ถ้าเห็นผลว่ามันไม่มีอะไร เพราะยาบางตัวถูกจับคู่กันแล้วแพ้ได้ค่ะ นะคะ ถ้าพูดตรงๆก็คือเราไม่รู้จริงๆว่าถ้ามันจับคู่กันมันจะเป็นอะไรไหม
อืม ครับ แยกกัน
ลองดูค่ะ ลองดู
ครับ
ถ้าภายในสามวันห้าวันไม่เป็นไรก็คือทานได้
อืมครับผม
แต่ถ้าทานแล้วแพ้ก็คือจะโชว์ขึ้นมาเลยว่ามีอาการแพ้แบบที่หมอพูดไป
อ่านะครับนะเพราะว่าคือคือผมก็เคยฟังมานะครับคุณหมอออมก็คือว่าบางทีบางบางบางอย่างเนี่ยดีกับดีพอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับดึงฤทธิ์กัน
นะคะ ค่ะ ไม่ดี ใช
บาง่ทีก็ดีกับดีมาเสริมฤทธิ์ทอนฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือก็ต้องดูฮะว่าเราทานตัวไหนแต่ถ้าทานแยกกันผมว่าอ่าจะ
อ่ะใช่ค่ะ
save ได้เยอะครับอ่านะครับใช
ลองไป่อืม
นะครับนะโอเคนะครับก็วันนี้ได้ความรู้เยอะไหมครับดีไหมครับอ่าถ้าดีตบมือให้กับคุณหมอออมหน่อยครับนะนะครับนะก็เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
Praram เก้าเราก็จะมีความรู้ดีๆแบบนี้นะครับเสริมให้กับสมาชิกอยู่บ่อยๆนะดีไหมฮะ ดีนะครับนะและเดี๋ยวช่วงสุดท้ายครับนะวันนี้คุณหมอออมให้เกียรติมานะครับให้ความรู้กับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอเชิญทางผู้บริหารนะครับนะได้มีมอบของเล็กๆน้อยๆนะครับนะให้กับคุณหมอออมนะครับขอเรียนเชิญคุณไกด์ครับคุณณัฐวัฒน์ธีระวานิชแล้วก็คุณแมนครับนะคุณพงกิจองค์สิริวัฒนานะครับ
ค่ะ
นะท่าน เอ็ม ดี แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาตลาดนะครับของเรานะฮะมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณหมอออม นะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ มีความรู้ดีๆให้กับทุกท่าน ครับขอบคุณคุณหมอออมด้วยนะครับตบมือให้คุณหมอออมด้วยนะครับ